โอ้ ลืมเติมน้ำ
หม้อไฟฟ้ามินิมอล
ความร้อนของเขาเนี่ยถือว่าเร็วทันใจจริงๆ เดือดแล้ว ลงไปเลย
พื้นที่เล็กๆ เท่าลูกฟุตบอลก็ทำได้แล้วครับ อาหารอร่อยๆ พร้อมกินภายใน 3 นาทีเท่านั้นเองครับ
ร้อนๆ เพื่อนๆ ร้อนๆ
ตักกินในหม้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้ถ้วยใช้ชามอะไรเลยนะครับ โซ้ยเอา โซ้ยเอาแบบนี้เลย
ซอสทอดไข่ เจียวไข่ ตุ๋นไข่
เอาไข่มานี่ เอาไข่มานี่
ทำให้เด็กอะชอบทำกับข้าวได้ด้วยนะครับ เนี่ยเขาชอบต้มมาม่า ชอบผัด ชอบทอดเนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะดึงเข้ามาฝึกหัดทำกับข้าวได้เลยครับเพื่อนๆ นักเรียนนักศึกษาที่อยู่หอพัก คนที่อยู่คนเดียว 1 คน 2 คน ถ้าซื้อกับข้าวมาทำเองมันก็จะไม่คุ้มค่าสิ้นเปลือง แต่ถ้าเกิดซื้ออาหารสำเร็จรูปมาแล้วมาอุ่นกินแบบเนี้ย มันก็จะคุ้มค่ามากกว่าครับ เพื่อนๆ จะได้กินอาหารร้อนๆ โดยที่ไม่ต้องเข้าครัว ไม่ต้องไปเปิดแก๊ส ไม่ต้องไปตั้งหม้อ ไม่ต้องตั้งกระทะ เปลี่ยนอาหารเย็นๆ จืดๆ ให้มันร้อนน่ากินน่าทานกันดีกว่า สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ